กันดั้มทั้ง ห้า ซีรีส์ที่จะถูกจับมายัดในกล่องทดลองเล่นนะครับ ช่วงแรก อย่างแรกเลยแน่นอนว่าจะไม่มาได้ไงเนาะเป็นภาคที่คลาสสิกที่สุดก็คือ Mobile Suit Gundam ภาคที่ สอง เลยก็คือ Gundam Wing ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆ คนถ้าเป็นเลข สาม up หรือว่าประมาณเลข สอง ปลายๆเนี่ยน่าจะรู้จักภาคนี้กันเยอะนะ ต่อมาคือ Mobile Suit Gundam Seed นะครับผม กันดั้มที่ผมว่าค่อนข้างจะ mass มากๆในยุค millennium นะ หลายๆ คนน่าจะรู้จักนะครับ ต่อมาคือ Mobile Suit Gundam Unicorn นะครับ ภาคนี้เป็นภาคอวยนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ผมอยากจะเล่นนะ และภาคสุดท้ายภาคล่าสุดนะครับ ก็คือกันดั้มแม่มดน้อยจากดาวพุธนะครับ แล้วก็มีใครเล็งที่จะเล่น deck ภาคไหนกันบ้างครับผม